ลองดูตรงริมบ่อนะครับ มุมบ่อ ตีขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็คอลงมานะครับกัดเลยไม้เดียว คอลงมานะครับกัดเลยไม้เดียว ไม่รู้ตัวใหญ่เปล่า ให้อยู่ครับไม้เดียวเลยเนี่ยให้ดึงผมจะวัดเลยนะครับ จึ๊บ ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาตกหมายปลาช่อนที่บ่อหลวงนะครับบ่อนี้จะเป็นบ่อที่เป็นน้ำโล่งๆนะครับเนี่ย แต่น้ำมันแห้งลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะตีรัดล้อตามริมๆโดยแบบผิวน้ำก่อนนะครับหรือกึ่งน้ำถ้ามันไม่กัดเดี๋ยวเราจะตีตรงกลางน้ำนะครับโดยใช้เหยื่อจม ชุดที่ใช้ก่อนวันนี้ก็คือเป็นชุดตะขอเทพชุด ผิวน้ำกึ่งกลางน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานารับชมมากน้อยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ลงไปกัดเลยครับ วิ่งครับนี่สายวิ่งไปเรื่อยเลยครับนี่ หยุดลงวัดครับ จึ๊บ พันเข้าตอนครับ ไปดูคนอยู่เปล่า วิ่งไปไหนไม่รู้เลยเนี่ย ไปดูนะครับอยู่เปล่า มันกินแล้วมันลากลงมานะครับ เห็นช็อกละ ไม่รู้ปลาอยู่เปล่า หมายแตกแน่นอนครับแบบนี้ อยู่ครับ ใส่พอได้ครับนี่ เนี่ยมันกินแล้วมันลากลงไปเลยเนี่ย นี่ครับ กินไปเต็มปากเลยครับนี่ ไม่หลุดแน่นอนครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนครับ ผมลองไล่ตีตามริม นี้ก่อนครับ ให้ริมฝั่ง ลากมาช้านะครับไม่ต้องเร็ว ตีชิดๆริมไว้ ไม่กัดนะครับ ตอนแรกมันมีตัว ขยับน้ำทำท่าจะกัดนะครับ กัดแล้วหรือกัดแล้วแต่ไม่โดนนะครับ ลองซ้ำดูไม่เอานะ ลองย้ำๆไปหน่อยครับ คนน่าจะเข้ามาตี ด้วยนะครับปลาน่าจะกัดยากอยู่ กัดครับกัดนี่วิ่งไปแล้วดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วเดี๋ยวผมรอให้หยุดนะครับ ยังดึงอยู่เลยครับ ผมจะวัดจึ๊ก มันชอบดับผมเนี่ย เซ็งเลยครับ กล้องดับอีกแล้วเมื่อกี้ก็ไม่รู้ได้หรือเปล่า นี่ครับ มันเข้า ผมตีเข้าไปในป่าหญ้าอย่างที่บอกครับเนี่ย ในดงมันก็ออกมากัดจนได้นะครับเนี่ย แต่ตื้อมาหน่อยครับนี่ตัวอ้วนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนนะครับ กินเขียดไปเต็มปากเลยครับนี่ เก็บปลาครับเดี๋ยวตีกันต่อเลย ลองดูตรงริมบ่อครับ มุมบ่อ ตีขึ้นฝั่งครับแล้วก็ค่อยๆลงมานะครับกัดเลยไม้เดียว ไม่รู้ตัวใหญ่เปล่า ให้อยู่ครับไม้เดียวเลยเนี่ยให้ดึง ผมจะวัดเลยนะครับ จึ๊บ ไม้เดียวรู้เรื่อง โอ้ไซส์สวยด้วยครับ นี่ครับ ตีขึ้นฝั่งแบบไม้เดียวเลย นี่นะครับ ไซส์สวยเลยครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมุมนี้สักทีนะครับ เผื่อมีตัวอีกครับ เมื่อกี้ไม้เดียวเลยเดี๋ยวลองเคาะดู เหยื่อมันลง เหยื่อหล่นไปตรงช่วงที่มันอยู่พอดีแล้ว มันก็เลยฟับเลยมับเลย เดี๋ยวผมลองตีตรง เลยไม้ไปหน่อยนะครับ น่ามีลุ้นอยู่ ครับเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับเขียดหมดครับ เอามาแค่5ตัวนะครับ ว่าจะมาลองหมายเฉยเนี่ยครับเห็นหมายไหมก็เลยเอาเขียดมาแค่5ตัวปลาที่ได้นะครับนี่เป็น ปลาช่อน3ตัวนะครับนี่เห็นเปล่าเอ่ย นี่นะครับไม่ได้เอาที่ใต้มาด้วยเอากระสอบมานะครับนี่ ปลาช่อน3ตัวไซส์ดีเหมือนกันนะครับ4ขีด5ขีดนะครับไซส์กำลังกินเลยนี่นะครับ ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกับคลิปตกปลาช่อนด้วยเขียดสดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ